สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังก็จะทำบราวนี่แล้วก็เค้กเขาเรียกว่ามอคค่าปาลัดนะคะแต่เขาใช้กาแฟแล้วก็ อ่า โกโก้นะคะด้วยกันนะคะเอ็งทำอยู่ประมาณสองสามอย่างนะคะนี่ค่อยๆทำค่ะ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมานะคะ ฟ้ามืดนะคะขนาดประมาณแปดเก้าโมงนะคะนี่ตอนนี้สิบเอ็ดโมงเพิ่งจะมองเห็นนะคะพระอาทิตย์เรืองเรืองรองนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์เองนะคะ ก็ เอาง่ายค่ะคือใหญ่เต็มโต๊ะเลยนะคะนี่ยัง ขนออกมาคือเตรียมทำเต็มที่แล้วนะคะ นี่ จะทำกินช่วงคริสต์มาสเนี่ยค่ะเราก็มีเวลานะคะ ผู้ช่วยยังเหรอคะกลับไปนอนแล้วค่ะ ยังต้องทำทีละอย่างค่ะว่าจะทำวุ้นด้วยนะคะนี่ แล้วก็ทำเสร็จก็จะเอาไปแช่ข้างนอกนะคะวุ้นเราไม่ต้องพึ่งตู้เย็นนะคะ วันนี้อากาศก็ติดลบเหมือนเดิมแล้วค่ะ ยังทำ ผสมแป้งก่อนนะคะ ขั้นแรกเองก็ร่อนแป้ง สามเดซิลิตรนะคะ ถ้าสูตรเต็มเขาก็เป็นห้าแต่ยังทำแบบครึ่งนึงนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ก็สองช้อนโต๊ะ ผงฟูหนึ่งช้อนชากับครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำตาลวานิลาก็อีกหนึ่งช้อน ชานะคะ ยังก็จะผสมของแห้งก่อนแล้วก็ค่อยตีไข่ใส่น้ำตาลนะคะ ยังก็ตีไข่ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วนะคะ แป้งก็ผสมเสร็จแล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่ายังคอยเนยละลายอยู่นะคะ ยังไม่ใช้เนยที่ยังไม่ละลายนะคะ ยังก็เลยคอยอยู่แป๊บนึงค่ะ ค่อยเอาผสมไปด้วยกันเลย แล้วก็นำเนยละลายมาใส่แล้วนะคะ เมื่อกี้เอี้ยงก็เติมนมไปด้วยนะคะหนึ่งเดซิลิตรนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนตัวแป้งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอย่างที่สองนะคะ เพียงแต่ว่าเอี้ยงใช้แป้งสำเร็จนะคะ ก็เป็นขนมของคริสต์มาสนี่แหละค่ะ ตามรูปเลยนะคะนี่ค่ะ ส่วนเค้กมะค่าปลาเอี้ยงก็กำลังเปิดเตาอยู่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเอี้ยงเทเนื้อแป้งใส่ในพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แค่เข้าเตาอบอบพิมพ์ให้อบเนื้อแป้งให้สุกก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำหน้าทีหลัง ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะซอสตุนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ไม่ต้อง ผสมแป้งเองก็แป้งสำเร็จใช่ไหมคะเอี้ยงก็คอยให้ เค้กในเตาของเอี้ยงถึงกำหนดก่อนค่ะแล้วเอี้ยงก็จะต้องไปเพิ่มไฟอีกนะคะ อันนี้เขาใช้ไฟคนละระดับกันนะคะ ก็คอยมาดูเค้กที่ยังทำอยู่นะคะ เอี้ยงไปทำหน้าเค้กก่อนนะคะนี่ แล้วในหม้อนี้ก็คือส่วนผสมหน้าอ่ามอคค่าประหลัดนะคะ ก็มีน้ำตาล โกโก้ แล้วก็เนยนะคะ ที่ยังใช้นะคะเอ็งจะไปเอากาแฟเติมอยู่นะคะนี่ให้ เอาไปตั้งไฟประมาณนึงค่ะ แล้วก็ละลายให้เขาร้อนๆเข้ากันใช่ไหมคะ แล้วก็เติมกาแฟลงไปนะคะ ก็จะได้กลิ่นกาแฟเลยนะคะทีนี้นี่ นี่นะคะ เอาออกจากเตาอบเมื่อกี้นะคะนี่ แต่ว่าเอี้ยงกะผิดตรงที่ว่าเขาไม่เข้าไปในมุมตรงนี้เลยนะคะ เอี้ยงไปไม่ถึงนะคะ แต่มุมตรงนี้ ก็ยังห่างอยู่นะคะ ไม่ชิดค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็ค่อยมาเอาหน้าเขาราดนะคะ ค่ะหน้าเอี้ยงก็ทำเสร็จแล้วค่ะ แล้วเอี้ยงก็จะราดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เขาก็จะไหลลงไปเองเลยค่ะ เอี้ยงเราก็จะคอยให้หน้าเขาเย็นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เอี้ยงก็นำไม้พายมาเกลี่ยเกลี่ยให้ไอ้ตรงหน้าเขาเสมอเสมอกันนะคะ แล้วก็โรยประดับตกแต่งนิดหน่อยนะคะ นี่เท่านี้ก็ จะโอเคแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะมอคค่าปลาหลัดเอี้ยง เอี้ยงซื้อที่โรยหน้าเขามาแบบต่างอันนะแตกแตกต่างกันนะคะ ก็จะโรยให้แบบ เยอะนี่ค่ะ อันที่เป็นแท่งๆนี่ซื้อมาไว้ทำโดนัทนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาทำนะคะ ก็เอามาโรยตรงนี้เลยดีกว่านะคะ เสร็จแล้วแล้วตอนนี้ก็กำลังแช่ผงวุ้นอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ แช่ไว้สักครู่หนึ่งแล้วเอี้ยงจะไปทำวุ้นนะคะ เอี้ยงกะว่าจะเป็นวุ้นกะทิแบบผสมรวมกันเลยค่ะ ไม่ได้แยกชั้นนะคะ แล้วก็จะใส่ข้าวโพดไปด้วยค่ะ มีข้าวโพดไงคะข้าวโพดออกมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ พร้อมกับพวกแป้งนั่นแหละค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เอี้ยงก็เอากะทิออกจากกล่องแล้วนะคะ นี่จะ อันนี้ก่อนใช้ไฟอ่อนๆแน่เลยนะคะ นี่ให้กะทิเขาละลายก่อน แล้วค่อยเติมน้ำตาล เอี้ยงคิดว่าวุ้นตัววุ้นน่าจะได้ที่แล้วนะคะ ส่วนตัวแบบพิมพ์เอี้ยงตัวนี้นะคะ เอี้ยงก็จะใส่ เมล็ดข้าวโพดไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็เทลงไปเนี่ยใช่ไหมคะ แต่ว่าส่วน พิมพ์ใหญ่ตัวนี้นี่ เอี้ยงจะผสมข้าวโพดไปในนี้เลยนะคะ ต้องคอยแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเอี้ยงก็คิดว่าวุ้นน่าจะสุกแล้วนะคะ เอี้ยงก็จะตักมา แล้วก็โรยไปตามแม่พิมพ์เอี้ยงเลยนะคะ อย่างนี้ละค่ะก็ทำการหยอดแม่พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ สุดท้ายก็เทใส่ใน พิมพ์ขนมปังเลยนะคะ นี่เราจะไป ไว้ที่ระเบียงนะคะ ตู้เย็น อันใหญ่ค่ะ ติดลบอยู่ค่ะตอนนี้นี่รับรองแข็งตัวเร็วค่ะ หลังจากที่เอี้ยงนำวุ้นไปแช่เย็นที่ระเบียงนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาอย่างสวยงามเลยนะคะ ที่เป็นแม่พิมพ์ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็ใส่แม่พิมพ์ตัวนี้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นนี่แหละค่ะที่เอี้ยงทำนะคะ สามอย่างเลยนะคะ ก็พอแล้วค่ะ ไม่ได้ทำบราวนี่เหมือนเดิมนะคะนี่มานะคะ มากินกับเอี้ยงค่ะวันนี้นี่